เอยโย สวัสดีครับ อยู่กับผมที่นี่กำแพงของเล่นกับ My Career Mode part ที่ แปด ครับผม วันนี้เรามาดูกัน ว่าไบรอันส่งข้อความอะไรมาให้เรา อืม แล้วไง จะคุยกับ Under Armour ครับ อืม ส่งรองเท้ามาให้ใช้ฟรีอีกแล้วครับ ของ Under Armour ไหนมาดูดิ เหมือนกับ Adidas ครับ เหมือนดีล Adidas ส่งรองเท้ามาให้ ให้ลองใช้ก่อน อืม ได้เงินจาก ป้ายโฆษณาครับ ไปเอา ไปเอาสิ ไม่เอา ไม่เอาโดเนท เอ้ย คราวที่แล้วมันมีข้อความจากโค้ชมาด้วยไม่ใช่เหรอ หายไปไหนวะ คือก่อนหน้านี้ผมแอบไปเข้ายิมมานิดหน่อยครับ ไม่แน่ใจว่าโค้ชอาจจะคุยถึงเรื่อง ไอ้นี่เปล่า ไอ้ energy อ่ะ เพราะว่าถ้าเข้ายิมแล้วมันจะได้ energy ครับ เพราะก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้เข้าแล้ว energy เราอาจจะต่ำก็ได้เนาะ เดาเอานะ เดาเอานะ เสียงลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน ไปหา แบรนด์ก่อน เหมือนมันจะมีเสื้อผ้าใหม่ของเขาเนี่ย ก็ไปซื้อสิ เออ ไม่มีตังค์ไง
Mm-mm.
มา
What's up, Brian? Said you have something for me?
I do indeed. Here you go.
Nice, man.
Thanks man.
Hashtag.
ได้มา ร้อยห้าสิบ เมื่อกี้ energy ผมเท่าไหร่นะ เก้าสิบสาม ใช่ไหม เออ เดี๋ยวผมไปฝึกในยิมกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปแข่งกัน ไม่ใช่ยิมฟิตเนสนะ โรงยิมครับ ที่ เป็นคอร์ตบาส อืม มีคน คอมเมนต์มาบอกมาแนะนำผมใน ใน YouTube ครับ ในช่องครับ ว่า ลองให้เล่น Pick and Roller ดู อืม อืม ประมาณนี้ครับ อืม มา ฮึ อืม ก็ไม่ยากนะเล่นแนวเนี้ย เนาะ ใช่ไหม เออ โหได้โบนัสเลยครับ ดังลงไป สกรีนก่อน แล้วก็วิ่งไปรับบอล ฮึ เออ ดังแล้วจะได้โบนัส มา อืม มา อืม อ้าว เลเฉยๆก็ได้โบนัสนี่ อืม เย่ งั้น งั้น review อีกสองครั้ง เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้เลยครับแล้วเดี๋ยว ไปดูเราแข่งเลย ไป
What's going on, boo-boo?
It's my sister calling. She knows we're in town.
So pick it up, man. She probably misses you.
She wants to borrow another five hundred dollars. Go mind your business and play your game. I got this. Hey, sis.
มาแล้วครับ สกูริงีลงมาแล้วครับตอนนี้ quarter ที่หนึ่งเหลือประมาณหกนาทีสี่สิบมา อี อุ้ย อือ ลงมาก็ลืมกดกระโดดเลยนะ โอ้แต้มตามเยอะอีกแล้วครับ กาโซตัวใหญ่ๆ โดนแย่ง rebound ไปแล้วครับ อือ
Again, can't hit. The Grizzlies have gone fifty percent from the field to this
เอาจริงเหรอจริงๆมันต้องลงมั่งปะ
From fourteen. Misses off the
มาแล้วครับ rebound ใจเย็นใจเย็น
Gasol passes to McLemore. Conley kicks to Gasol.
ระวังคาโซ
On the clock.
โอ้โห
On the shot. One free throw coming up.
พาวลงด้วยจ้า
To, to say the least. I mean, I have heard of a five-year plan, but a thirteen-year plan? I guess
เยี่ยมครับ Screen assist
Conley dishes to Evans.
เอเวนส์เอเวนส์จะไปไหน steal ได้ไหมโอ้โหเกือบได้
And here's Evans. He's coming off a sixteen-point game against Charlotte.
He also was very good distributing the basketball.
โอ้โหทำไปสิบหกแต้มเลยเหรอ ไม่ได้หรอกผมอยู่ใกล้ขนาดนั้นนะ
Great shooters know when they've got enough opening to go for the three. I didn't think it was a bad choice
ไป Assist.
in that possession.
สวยงาม
Shoots over Vucevic.
โอ้ไม่ได้หรอกครับ
And this is a guy that can get you stops. Aggressive on the
เฮ้ยทำไมสั่น
Also doing a good job
สกรีนให้ไปเลย
ball, contesting the mid-range jumper as well.
Passes it to D J.
ไปไอแซค เอส ไม่ได้แหมแต่บูชวิดยังตกลงไปได้ครับ
And those second chance points really become almost like
ตอนนี้แต้มขยับมาเหลือสามแต้มแล้วครับ
Great looks.
เอเวนเอเวนจะไปไหนเพื่อน
From eleven feet away.
rebound ลงสวย
He's checked in for Ben McLemore.
ไล่สกรีนอย่างเดียว
D J sets the screen for Augustine. The dish to space. They get it back. The pass to D J. Kicks it to Augustine.
ไปเลยสกรีนให้ไม่โดน
Another shot. Good for the
สวยครับ
Starting off one for one with that shot frame.
สามแต้มเพื่อน
Nickname in high school, the Big Burrito.
ป้องกันไว้
Big healthy appetite. The Big Burrito is cute, but guess what? As of today, he has lost all that weight.
นี่ ไม่ลงเว้ย
Guys calling him the Big Burrito.
Well, you, you have to like their
ไปเลยเพื่อน แอสซิสโอ้โหไม่ลงโถ่เอ้ย
Ross, one up, one down, two points with his first shot. We've got one twenty-eight left to play in the first.
คาสันเหรอคนที่ผมประกบอยู่
eleven points for him in that
ถุงเท้าปะเนี่ยนั่นมันคาสัน บาทสองบาทแก้วอืม ไป
Big stretch here going ten two. There's the screen.
สกรีนให้เพื่อนสามไหมอืมอืมไม่ลงอ่าครับเจ็ดวิครับใจเย็นๆเพื่อน โอ้โหโดนบังโอ้ย
There's the feed to Augustine. He kicks it to Ross.
ได้ไหมเพื่อนสามแต้มสวยงาม
Early coach.
มาอีกยี่สิบห้าวิ
Five second differential between the shot clock and the game.
ผมต้องระวังครับไอตัวนี้ยิงสามแต้มดีไอถุงเท้านักเรียนพาสันเนี่ยเล่นอีกแล้วเหรอลงไหมนั่นน่ะไม่ลงอ่ะจบ quarter แรกครับเมจิกตามอยู่สามแต้มมาครับ quarter ที่สองเหลือสามนาทีครึ่งตอนนี้ออร์แลนโดแมจิกนำไปสองแต้มแล้วครับผม แต่แค่สองแต้มนะ
Payton and Fournier are the one and the two. Isaac out there with Vucevic, and it's D J in at the three spot.
มา
They set the pick.
สกรีน สกรีน
Payton kicks to Vucevic.
โอชีวิตยิง เรียบร้อย
Pick to create room for the
เมื่อกี้ผู้เล่น
Momentum, some confidence.
ทีมเขาไปกองกันอยู่ตรงนั้นครับ เราไปอัดกันไว้ทำให้วูชีวิตนี่ว่างแน่
That's in there. Conley with the assist.
วูชีวิตลายป้องกันอ่อนมากเลยอ่ะ
Whenever a guy is
Vucevic the pass to D J.
ยิงเลยดิฟอร์นิเย่
Here's Isaac.
โอ้โหบอลกระเด้งไปไกลเหลือเกิน เวลาผมอยู่ใต้แป้นน่ะแบบว่าอุตส่าห์เข้าวงในได้เนาะ
Here's Conley.
บอลมันก็กระเด้งไปแรงเหลือเกิน
Against Charlotte.
And we have to mention his rebounding.
ระวังกาซอเนี่ย
About the offense.
rebound
Pulled his tail off down low.
rebound ที่สี่ครับ
Shooting thirty-nine percent from the floor. Not their best.
ผมยังทำ pick and roll ไม่ได้เนี่ย
Back to Fournier. To the inside. And stolen by
อุ้ย โดน steal
Here's Evans.
เออไม่ได้หรอกติดบล็อกครับผม on fire นะเนี่ย
D J with perfect timing.
Well, back before
มาสิพวก
in the N B A, D J was considered a
เยี่ยม
prospect in the game.
Conley dishes to Evans.
เกมรับผมติดไฟแล้วครับตอนนี้นี่ไงล่ะ ดีไหม
D J.
steal ได้แล้วเนี่ย ขอเหรอเนี่ย
D J's got it.
เออ
Two misses to start the game.
วู้
He's on the board with that shot made.
You know, on that play, D J catches the defender off balance, converts off contact.
ผม วิ่งไปหลับตาไปเห็นไหมเนี่ย
Wow. Showing us the fantastic steal that led to that pass.
อืม สวยงาม
In terms of what's held him back, if he can stay healthy, and, and that's a big if, the talent is obvious.
ผมยังติดไฟอยู่เลยเออสวย
Nice make there from D J.
เอาละครับวงในผมเริ่มทำแต้มได้แล้วครับ
Unafraid to mix it up in the paint. D J beats good defense with better offense.
quarter นี้ทำไป สี่แต้มครับ ไปไหนเอแวนส์
Now Evans.
คราวนี้นายไม่น่ารอด
Points in the game. Here's Gasol.
โอ้โห
Now made half of those ten
เสร็จกาซอตลอดอะ
His fifth
โอ้ชีวิต สกรีนให้ สกรีนให้
D J sets the screen for Fournier.
โอ้โห
And quarter's almost over. You don't
เสียดาย
ball back here.
Gotta be smart about it. Even if you miss, you want to leave no time on the clock.
นี่ไงแล้ว
That was against good defense. He tried to sneak it in, though. We've seen him do it plenty
สามแต้มเลยเพื่อน โอ้โหเสียดาย
And Fournier
ผมเอง
kicks to D J.
ไม่ลงหรอกผมอะ
From outside. And we're through the first half of basketball here.
ถ้าไม่ถ้าไม่ excellent นะ ไม่มีทางลงอะ
And now let's catch up with David Coverage who's standing by.
นะครับ game นี้เข้มข้นครับ
Thanks so much, Dave, for the great interview. Don't go away, folks.
นำสามแต้ม
We'll be back for
สี่แต้ม หก rebound หนึ่ง assist แล้วก็หนึ่ง steal เกรด A ลบครับ
And now the start of the second half.
มา
Neither side.
มา
So Memphis going with almost an entire new group here.
สามนาทีห้าสิบวิ
Right, he's checked in for Gasol.
ตอนนี้ทีม นำเก้าแต้มครับ
Chandler Parsons comes in for Deyonta Davis. Daniels, he's checked in for Tyreke Evans.
ผมเจอใคร
And Andrew Harrison subbed in for Mike Conley. Harrison out with McLemore.
ถุงเท้าเหรอ ยังไม่เลิก เล่นอีกนะ
That's Brandon Wright. Then there's Chandler Parsons.
ฮ่า
And it's Dan.
And this is one of those times where the coach has got to preach, be unselfish.
อื มสวยงามครับ
And we don't know that he hasn't.
ซิม มอน rebound ได้
Maybe it's been falling on deaf ears.
จังหวะวิ่ง
Guys taking ill-advised jump shots.
ผมหมดแรงแล้ว ครับ
Well,
fast break ได้ครับ โอ้โห
it's good.
แชมมี่
So much sharper, so much more efficient with his shot this half.
เพื่อนซีของเรา
Passes to Harrison.
แม็กลูมอร์ ให้ไปที่แฮร์ริ สัน
Parsons on the wing.
มาที่
Six to shoot.
พาสัน
Over D J.
อืม ได้ไหม
A second chance effort.
อืม
And, oh, here, there's a whistle.
โอ้ยเสียดายครับ
He was going for layup, and while it looked like there was some contact, I wasn't sure they were gonna call a foul shot or not, but
จังหวะแรก ผม กระโดด rebound ช้า สาป้องกัน
sure enough, they have. So he'll head to the free throw line.
การ ขึ้นของพาสันได้แล้วนะ
The Grizzlies have shot eight of ten from the lead story.
เสียดาย
Without a writer, without a broadcaster referring to some kind of number, analytic, uh, term, or an angle to a story.
เฟส อื
Teams incorporate a more scientific approach.
มชีวิตขอ หน่อย สวยงามครับ
Uh, how do you like that?
ช่วยผมไว้ ได้ครับ
You know, Kevin, I love, and when you're out on that court, I'm not looking at saying this guy shoots from here because he's capable of doing other things.
เจ็ดวิ มาแล้ว ลุด
I think a little bit of low dosage of it, but more importantly, I want guys to know how to play the game from a field.
ลุดสวยงาม อุ้ยลงไปเพื่อน สวยครับโอ้โห
Great open look there.
แชมมี่ของ เรา
fifteen points for Shammy Wells.
We will talk about feed the hot hand. That's what they're doing this quarter, which is why they've been able to maintain their
แชมมี่หรือมิ โดริมะเนี่ย โอ้โห ราชาสามแต้ม ตอนนี้ผมผสมกันแล้ว
thirty-five left in the third.
ทั้งสแลมดังทั้งคุโรโกะ
And McLemore kicks to Parsons.
สามแต้มสแลมดังต้องมิตซุย ดิ
They get it.
ห้าสิบวิครับ
Miami, where LeBron James played for him.
quarter ที่สาม
LeBron said he has every quality that would fit a head coach. He's confident in his ability, a great learner, a great communicator.
ห้าวิ ห้าวิ สาม
So it was great to see him get the nod, and he's proven so far why he's capable of the job.
สอง หลุดแล้ว อย่าบัง โถ่
Kevin?
And an endorsement from LeBron is never a bad thing.
อืมผมยังไม่ได้ดัง เลยเนี่ย
And the Grizzlies with some changes.
quarter สุดท้ายโอ้โห ผม
Wright is checked in for Chandler Parsons.
ได้ลงสามสิบหกวิ สุดท้ายครับ
Deyonta Davis comes in for Tyreke Evans. And Mike Conley subbed in for Andrew Harrison. So Orlando going with an almost entirely new group here.
สามสิบหกวิผมจะได้ทำอะไรไหมเนี่ย
Speights checked in for Vucevic, and D J Augustin subbed in for Wells.
เนี่ย
And so in the game for the Magic, D J out there with Gordon.
โอ้โห
Then it's Simmons. Then there's D J Augustin, and it's Speights in at the five, roaming the paint, guys.
จังหวะ แรกที่ผมหลุดเข้าไปก็ไม่ยอม ส่งครับมา เกมนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด
Yeah, it's a dejected
ครับ
group of guys. I mean, they've got a lot of pride and just hadn't happened.
แมจิกน่าจะ ชนะ
D J sets the screen for Augustine.
Screen.
Pass to D J.
อือ
And he overshot that one, missing.
แหม่ กะจะขอจังหวะสุดท้ายสักหน่อย game นี้ชนะไป
So the Magic win it.
World Star!
<laughs> You know it, man.
D J World Star.
Boo Boo, how you keep coming up with these names?
Oh, you know, they just keep coming, man.
<laughs>
What can I say?
อืมอ่าเย้
You killing it out there, man.
Thanks, man.
Killing it. That's my dude.
รองเท้าสวยดีนะ ผมเพิ่งได้เปลี่ยน ก่อนหน้านี้ใส่ ทู เค เพิ่งได้เปลี่ยนรองเท้าที่ที่สปอนเซอร์เขาให้มา คุณนั้นเป็นแดก โอเคสำหรับ part นี้ผมขอหยุดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับสกูรางิอีก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม